สวัสดีครับ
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 ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่อง มิสเตอร์ เกมนะครับ วันนี้ก็พบเจอกันในวันฝนตกนะครับคุณผู้ชม วันนี้ก็ฝนตกนะครับ เดี๋ยวเราจะมากินหอยด้วยกัน
หอย เพิ่มความร้อนในร่างกายไง
เพิ่มความร้อนหรือความอะไร
กระชุ่มกระชวย
เฮ้ยรู้ด้วย
นนท์รู้ดีนะครับผมเรื่องหอยนะฮะ
ฮะ
นนท์ชอบครับผม
ใช่
ชอบกินหอย
ก็แบบศึกษามานิดหน่อยไง
พี่ยังไม่เคยเรียนเลย
อ๋อ
ใช่ ผมก็ไม่เคยเรียนนะ
เรื่องเรื่องหอยพี่ไม่ได้เรียนเลย
จบมหนึ่งตั้งแต่ปหนึ่งยันมสามผมยังไม่เคยเรียนเลย
อ่า
พี่เรียนด้วยตัวเอง
พอเหอะ
โอเคครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามากินหอยด้วยกันครับผม วันนี้หอยนางรมนะครับ ตัวใหญ่ๆนะครับ เมื่อกี้น้องมิกจับให้ดูแล้ว นี่
อืม
นี่นี่นี่โอ้ย นี่
ติดมือ
นี่
โอ้จับเอาดีกว่าว่ะไอ้
นี่ จับเลย
นั่นแหละ
ของเรามาสายสายนี่อยู่แล้ว
เสียเอาเอาช้อนเล็กมาทำไมเนี่ย
มามางั้นแหละ
นี่ ตักนี้เลย
<laughs> มาครับคุณผู้ชม
คำแรก
ง่ายๆเลย นี่ใส่ลงไป
มันสุดยอด
อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดล้ำ
อะไรไหม
อืมอืม
อะไรไหม
อร่อยนะ เข้มข้น
อืม พี่จุ่มมือไปแล้ว คงไม่เป็นโควิดนะ
ไม่เป็นครับ
คงไม่เป็นโควิดนะครับผมไม่เป็นไร
ไม่มีใครเป็นหรอก
โอ้โห ทุกคน
โอ้โห
หอยใหญ่มากนะครับผม อันนี้เป็นหอยกระปุกนะ นี่หนึ่งช้อนเลยตัวหนึ่งอะ กระปุกละยี่สิบห้าบาท
สามห้า
สามห้าเนาะ
สามหกร้อย
ยี่สิบห้าบาทสี่กระปุกร้อย
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
เนี่ยของพี่ซื้อมายี่สิบห้าบาทสี่กระปุกร้อย แต่หอยตัวใหญ่มาก
ใช่ ถูกปากเลย แหมน้ำจิ้มซีฟู้ดขาดไม่ได้
โอ้ ยสุดยอดนะครับผม ผักกระถินกินผักกระถินมันจะ
ต้องใส่กระถินด้วย
กลมกล่อม
กลมกล่อม
ผมเริ่มเด็ดออกอะ แค่ทั้งอันเลยเมื่อกี้
แข็งปักเลย
อะไรแข็ง
ไอ้อันนี้ก้านมัน
อ๋อ
<coughs> อะไรพี่เกมจะคิดว่าอะไร นะ
พี่ก็นึกว่าหอยแข็ง
เฮ้ยมันจะแข็งได้ไงมันอ่อน
เอาก็แช่แช่ แช่เย็นมาอืม
อ๋อ
นนนี่คิดอะไรไม่รู้นะ
อืม
ชอบคิดอะไรไปเรื่อยนะครับผม
อืม
มาครับคุณผู้ชม ช้อนสองรอบแล้ว
โอ้นี่ทุกคนเต็มปาก อือหือ
เคยเต็มปากแบบนี้ไหมตั้งแต่กินหอยมา ครั้ง
เต็มครับ
ครั้งแรกก็ไม่ค่อยเต็มเนาะของตัวเล็ก
ทำเป็นหยิบยากยัง หยิบยาก
ตัวนี้หอยใหญ่เต็มปากเต็มคำครับ
ไม่ทันใจอะพี่เกม
ครั้งแรกที่พี่เกมซื้อมาตอนนั้นยังไม่เต็มไง ใช่แต่รอบนี้เต็มปากนะครับ
อืม แล้วแต่ละคนที่ชอบกันด้วย <laughs>
ชอบอะไรนนท์
ชอบหอย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับพี่
เฮ้ยพี่มิกชอบยิ่งกว่าคนอื่นมิก
พี่ชอบหอยแครง
ผมชอบหอยหวาน
แต่หอยแต่หอยนางรมนี่ก็อร่อยอยู่แล้ว
หอยหวาน อร่อย
นนท์ชอบหอยนางรม
อร่อยครับ
กินแล้วจะได้ปึงนนท์จะได้ปึงปังกลางคืนไง
เหรอ
อืมทำอะไร
ฮะกินข้าวกลางคืนอะไรเงี้ย
อืม
นนท์นี่ชอบกินข้าวกลางคืนเนาะ
ใช่กินข้าวในห้องน้ำอะไรเงี้ย
อืม เมื่อคืนทำไมในห้องน้ำ
อะไหน
<laughs> กินข้าวในห้องน้ำ <laughs> ไม่กินเลย
ได้อรรถรสในการกินข้าวไง
อืม
กินข้าวในห้องน้ำเนี่ยนะ
ใช่
<laughs> ไม่ทันใจ อืม เสียเวลา อืม
อร่อย
อืม
หอยมันตัวใหญ่แล้วมันมันหวานเนาะ
ใช่
หอยเจียวนี่ก็เจียวเองนะครับ
กระเทียมกระเทียม
หอยเจียว
กระเทียม
ไม่ใช่หอยดิหอมหอม
นั่นแหละ
ที่วันนี้พูดอะไรติดแต่ครับมาหอยอ่ะ
หอยเจียว
เออ เป็นอะไรเนี่ย
หอยเจียวได้พี่เกม
หอมเจียว
หอยเจียว นี่หยิบยาก
วันนี้เพ้อๆนะเนี่ยวันนี้ฝนตกนะครับคุณผู้ชม
อากาศมันเย็นอากาศมันเย็น
อากาศแบบนี้มันมันนึกถึงแต่หอยครับ
หอยแบบไหนอะ
ก็หอยแครงนี่แหละหอยนางรมนี่แหละ
ใช่เปล่า
ไม่นึกถึงจะเอามากินได้ไงวันนี้มา
อ๋อไม่อากาศอย่างนี้เนาะพี่เกม
เนาะใช่
ต้องจัดต้องจัด ใส่ลงไป
ล้ำมาละ
อื มอืม
นนท์ชอบ
สองตัวเลยนะ
เนาะ
อืม
นนท์ชอบ
อืม
นี่ครับคุณผู้ชมเต็มช้อนครับ
อืม
ทำไมมันไม่กรอบแบบพี่เกม นานแล้วหรือเปล่า รอฝนอยู่นะ
ก่อนเราจะได้ถ่ายนะ
ฝนมันตกแล้ว มันโดนอากาศมันก็จะไม่ค่อยกรอบ
ชื้น
หน้าฝนนี่เป็นทุกรอบครับผม เราจะถ่ายคลิปนี่ฝนมาละลืม
เหมือนแกล้งกันอะ
อืม
อย่างนี้เลยง่ายกว่า
นี่ก็ง่าย
อืม
นี่เป็นไงคนหนาวลุกเลยเหรอ
เราลุกเลย
เนี่ยคุณผู้ชม
ผมชอบตรงมันไม่เละเกินเนี่ยแหละ
กินกับวาซาบิมันจะอร่อยไหมครับคุณผู้ชม
เฮ้ยของทะเลน่าจะอร่อยนะ
มันจะมันจะมันจะคือก่อน
มะฮุ่ง
ต้องลองอ่ะ
อืม
ต้องจัด ต้องลอง นี่
สุดยอด เปรี้ยว หวาน
เค็ม มีเค็มไหม
เค็มนะหอยไม่ได้ล้าง
อืมอืม อืม
อันนี้พี่ล้างมาสองน้ำแล้ว มันเลยไม่ค่อยเค็มค่อยคาว
อืม โอเคครับ
ลาตะกี้กะ
ถ้านนท์กินเนี่ยนนท์ต้องล้างหอยก่อน
อืม
พอครั้งก่อนที่พี่กินกับนนท์ครั้งแรก เราไม่ได้ล้างหอยเลยซดซดน้ำหอยในกระปุกเลย
อ๋อ เลี่ยนเลย
เกือบอ้วกแตก
มีคุณผู้ชมบอกว่าให้ให้ล้างหอยก่อน พี่ก็เลยมาล้างหอยแล้ว
มันอาจจะมีน้ำทะเลปนมาไหม
ไม่รู้ว่าเขาเอาน้ำอะไรใส่หอยมา
<laughs> ต้องมีข้าวไหมพี่เกม
อืม
ถ้าใส่แบบข้าวเหนียวเนี่ยมันจะอร่อยไหม
อืม ไม่เอา
เห็นไหมพี่เกม
ทำไม
ก็กินแบบนี้
เข้า ผมบอกแล้วข้าวเหนียวเกือบทุกคลิป
ก็กินกับข้าวเหนียวไง ไม่ตักยาก
อือหือ
อืม
กึบกึบกึบ หอยมันตัวใหญ่มันกินอร่อย
ตัวใหญ่
ใช่
หอยมันตัวใหญ่
ใช่แล้ว
หอยตัวใหญ่
หอยมันตัวใหญ่ มันหวาน อือหือ
เจอพริกเผาเข้าไปเนี่ยสุดยอด โอ้โห
กระปุกละยี่สิบห้า เมื่อก่อนสามสิบห้า ยี่สิบห้ามันตัวใหญ่กว่านะตอนเนี้ย
ใช่
เนี่ยคุณผู้ชม คุณคุณผู้ชมดูตัวดิ เหมือนกับกินหอยที่มีฝาติดมาเลยอะ
อืม แบบนั้นน่าจะแพงกว่านะพี่เกม
แพงกว่าหนึ่งร้อยบาทนี่มีแค่กี่ตัวเอง
ไม่กี่ตัวตอนนั้นที่พี่เกมซื้อมา
ใช่แต่อันนี้เราซื้อมาหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเราได้เยอะ แล้วก็แบบหอยแบบอวบ
ตัวมันใหญ่นะไหมพี่เกมที่ติดฝามา
ๆได้
น่าจะใหญ่มาก
ใหญ่แต่เขาขายชุดชุดละร้อยอ่ะ
อ๋อ
มีอยู่แต่ไม่กี่ตัว แต่อันนี้หนึ่งร้อยบาทเราได้เยอะ เยอะกว่าที่ชุดเขาขายชุดละร้อย เต็มเลย อันนี้สามร้อยบาทครับผมซื้อมาเนี่ยได้เยอะมาก
สามคนนี้ไม่หมดนะเนี่ย
เอาให้หมดสิ
อืม
เอาให้หมด
เขาบอกว่ากินเยอะไม่ดีนะพี่เกม
ทำไม
เอนไซม์มันเยอะ <laughs> ใช่ไหมมีไหม
แล้วตอน
น่าจะมีแหละ
แล้วต้องทำไง
มันเป็นของทะเลไงฮะ
แล้วต้องทำไง ถึงจะไล่เอนไซม์ออกหมด
ไม่รู้สิ <laughs> ผมไม่ได้ศึกษามาแต่แค่รู้ว่ามันมี
อ้าว
ฝาห้อง
อืม
นี่หอมเจียว หอมเจียว แต่วันนี้หอมเจียวไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่ครับ
แต่ก็อร่อยนะผมว่า
เกิด มันมันอันนี้นิดนึง อมน้ำมัน
เอาอมน้ำมัน
อืม อืม
ถ้าเอาหอยนี่ไปตอดเนี่ยคือไอ้
บอ มันยังหด
มัน
ต้องไปชุบแป้งก่อนไหม
มันหดแล้วมันไม่เคยไม่ไม่ไม่มีใครกินสุกอ่ะ
ก็ตา
มันมันมีน้ำด้านในตัวมันด้วย
ใช่
กัดไปแตกรอบแบบ
จวบเลย
เหลือไปชุบแป้งทอด ทอดหอยอ่ะหอยทอด
ผมไม่รู้อะ
อืม
ด้านในมันจะสุกหรือเปล่าชุบแป้งทอดชุบแป้งทอด
สุกสุกหมดแหละ นี่ เอากินครับผม
อันนี้มันสรุปมันดิบหรือมันสุกพี่เกม ตัวเนี้ย
ดิบสิครับแหมเขาจะไม่
เหรอ ทำไมมันไม่คาวเลยอะ
เขาจะกินสุกอะไรอ่ะ
ไม่ข่าวลองกินสดๆสิ
ไม่คาวหรอก
ก็พี่ล้างมาแล้วมันขาวได้ไงถ้านนกินนนต้องล้าง
หรอ
มาครับคุณผู้ชม อื้อหือ
อื้อหือ
ฟิน
นอนไม่หลับแน่คืนนี้
ทำไม
ทำไมอ่ะ
กินข้าว มันทำให้นอนไม่หลับ
กำกวม
ฮะ <laughs> กำกวมอะไร
กำกวมนน
อืม
กำกวมนะครับคุณผู้ชมนอนไม่หลับนอนไม่หลับอะไรไม่รู้นะฮะไม่รู้ทำอะไรนะครับผม
คืออะไร
เนี่ย
มาอีกคนละหนึ่งคำมาเดี๋ยวจะนอนไม่หลับจริงๆ
โอเคครับผม ปกติก็นอนดึกอยู่แล้ว อาจจะนอนสักเจ็ดโมงเช้าอะไรอย่างงี้
ตอนนี้ ตอนนี้หอมหมดแล้วครับขออีกคนละหนึ่งคำนะครับผม นี่
นี่ต้องอย่างนี้เลย
คำใหญ่ๆสองตัว
ไม่ของหวาน นี่ก็สองตัว
อือฮึ
หอมมันยังพี่เกม
มาครับคุณผู้ชม กินหอยด้วยกันครับผมวันนี้หอยแครงเอ้ยไม่ใช่ดิ
หอยนางรม
หอยนางรม
หอยนางรมทรงเครื่องครับติ้ง
นี่
เดี๋ยวผมจนด้วยดิ
<laughs> เขาฝากไว้แล้ว
จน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 เออ
อื้อหือ
อื ม
อื้อหือ
เป็น
ตามด้วยผักอืม
กระถิน ยอดอ่อน
ชู ชูกับอันนี้แหละหอย กินหอยทรงเครื่องก็ต้องกินกับผักกระถิน
มันชู้กันใช่ไหม
ชูกัน
นนดูนนกินผักดิพี่เกมมันกินแค่นั้นนะ
กินยอดอ่ะ
ไม่กินแต่ยอดอ่ะ
ใช่มันอ่อนเนี่ยอร่อยดิ
กินให้หมด
อืม
อืม เป็นไงครับผมชวนมากินหอย
อร่อยครับ
คิดว่าจะเป็นยังไงกินหอยเสร็จ
ปึงปัง
ปึงปัง ครั้งก่อนปึงปังไหม
นิดนึง
เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ และพบเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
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 ยังไม่หมด เอาให้หมด เอาให้หมด เร็ว
ตะคริวโอ้
เร็วเร็วอุ้ย
ตะคริวตะคริว
นี่นี่